วันนี้นะครับผมพามาชมนะครับ6ล้อขนาดกลางนะครับในรุ่น FRR 210 แรงม้า รุ่นยอดฮิตยอดนิยมของเราเลยนะครับ ลูกค้า สั่งซื้อกันเยอะมากนะครับเป็น 6 ล้อขนาดกลางที่เรียกว่าเป็นที่นิยมและขายดิบขายดีมากเลยนะครับ สำหรับ FRR นะครับก็จะมี 2 แรงม้าให้เลือกนะครับคือตัว 190 แล้วก็ตัว 210 แรงม้านั่นเองนะครับ ตัว 190 แรงม้าก็เน้น วิ่งธรรมดานะครับระยะใกล้ระยะกลางนะครับไม่เน้นทำเวลาแต่ถ้า 210 ก็จะเป็นเรื่องของการวิ่งระยะกลางถึงระยะยาวนะครับ เน้นทำเวลานะครับแรงม้าเยอะก็ทำความเร็วได้ดีนะครับ ส่วนแรงบิดก็ตัว 210 แรงม้าก็จะมีแรงบิดที่สูงกว่าตัว 190 แรงม้าก็เหมาะสำหรับ ใช้ในพื้นที่ที่มีเขาหรือทางสูง ชันด้วยนะครับ สำหรับคันนี้ก็ลูกค้าก็นำไปวิ่งขนส่ง กระเบื้องนะครับกระเบื้องปูพื้นซึ่งต้องมีการขนส่งในลักษณะวิ่ง ไม่ได้เป็นทางประจำนะครับก็ ไปทุกที่นะครับที่มีออเดอร์หรือมีโครงการบ้านจัดสรรต่างๆนะครับที่ต้องนำส่งกระเบื้องจากแหล่งนะครับทาง แถบกรุงเทพนนทบุรีนะครับไปส่งลูกค้าทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศเลยเพราะฉะนั้นก็ระบุเจาะจงใช้เป็นตัว 210 ไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะวิ่งไกลแล้วก็มีโอกาสที่จะวิ่งทำเวลารวมถึง บางทีถ้าเป็นทางเหนือก็สบายด้วยนะครับ ถ้ามีการขึ้นเขาสูงชันนะครับ แล้วก็ในตัวของ FRR เนี่ยจะมีช่วงความยาว ชัสซีให้เลือกอยู่ 3 ช่วงความยาวนะครับช่วงสั้นเริ่มต้นที่ 4.3 เมตรนะครับแล้วก็มาช่วงกลางนะครับยาว 5.6 เมตรและตัวนี้นะครับเป็น ช่วงที่ยาวที่สุดนะครับก็คือ 6.5 เมตรนั่นเอง นะครับ คันนี้นะครับก็ต่อมาเป็นกระบะเหล็กธรรมดานะครับ ฝาข้างแบ่งเปิดได้เป็น 2 ตอน นะครับคือตอนหน้าและตอนท้าย มีเสากลางอยู่ตรงกลางนะครับ ทั้งนี้เพื่อที่จะให้ 1 คนสามารถทำการเปิดฝาข้างได้นะครับถ้าทำเป็นฝาข้างยาวตอนเดียวตั้งแต่หัวจดท้ายมันจะยาวแล้วก็หนักมากนะครับทำให้ถ้าทำงานคนเดียวเนี่ยเปิดฝาข้างลงมาได้ไม่สะดวกแน่นอนเพราะมันจะหนักแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับงั้นตัวนี้ก็จึง เป็นฝาข้างแบบแบ่งเปิดได้2ตอนนะครับ คนคนเดียวสามารถค่อยๆเปิด ตอนหน้าแล้วก็ตอนท้าย แล้วก็ถ้าต้องการเปิดโล่งหมดเลยแล้วก็ ตัว เสาข้างนะครับ ก็สามารถเปิดพับห้อยลงมาได้ด้วยเช่นกัน นะครับตัวนี้ก็จะทำให้ทำงานสะดวกนะครับ ไม่ต้องใช้แรงงานหลายคนก็สามารถเปิดได้นะครับ ตัวกาดข้างกันมอเตอร์ไซค์ นะครับก็จะเป็นแบบรุ่นใหม่ ตามกฎหมาย 2567 นะครับที่บังคับใช้นะครับทั้งด้านข้างและ กันมุดด้านท้ายด้วยนะครับที่จะเห็น ตัวกาดท้ายก็จะเป็น ตัวยาวๆนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัดสีด้วยแดงขาวแดงขาวนะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ ให้ความสว่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับ ของตัว รับพื้นกระบะกันบ้างนะครับ ก็ ด้านบนแชสซีก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าแชสซีเทียมนะครับ เป็นแชสซีของตัวกระบะนะครับแล้วก็จะมีตัวเหล็กรับ ตามแนวขวาง นะครับ มีเหล็กรางรับ นะครับอยู่เป็นช่วงๆนะครับ ทุกๆไม่เกิน50เซนติเมตรนะครับ มันก็จะช่วยในการ รองรับเวลาเราบรรทุกของไปบนพื้นกระบะทำให้ กระบะไม่ยุบ หรือไม่ ตกท้องช้างเป็นลอนๆนะครับเวลาที่เราวางของหนักๆลงไปนะครับตัวคานขวางที่รับถี่ๆก็จะช่วยทำให้พื้นกระบะมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่ทรุดหรือยุบ เฉพาะบริเวณได้ง่ายๆนะครับ สำหรับท่านที่สนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ รถบรรทุก ISUZU ทุกรุ่น ตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดราคาและเงื่อนไข ต่างๆนะครับ การรับประกันรถใหม่เรารับประกันให้ถึง5ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับเพียงแต่ ท่านนำรถเข้าศูนย์เข้าเช็คระยะทุกๆ 20,000 กิโลเมตร นะครับเราก็รับประกัน ไปจนครบ5ปีนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งทะลุเกินล้านกิโลเมตรก็ตามนะครับ เพราะว่ารับประกันแบบไม่จำกัดระยะทางนะครับ เพียงลูกค้าทำตามเงื่อนไข ในการเข้าเช็คระยะ ให้ครบใน5ปีนะครับ ก็ฝากกดติดตาม Isuzu Truck for Sale นะครับ ช่องที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรถบรรทุกใหม่ป้ายแดง ISUZU ทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ นะครับกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมนะครับ ก็จะลงคลิปให้ชมกันทุกๆอาทิตย์ นะครับ หรือว่าสนใจ รถแบบไหนตัวถังแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุย กันไว้ได้นะครับถ้ามีรถ แบบนั้นๆก็จะได้ถ่ายมาให้รับชมแล้วก็เป็น ข้อมูลให้ทราบกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับวันนี้เซลนัทขอตัวลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ